<laughs> กลัวเปียเดี๋ยวนะครับครับเดี๋ยวถ่ายผมนะ เปียถ่ายผมนะครับเดี๋ยว
โอ้ยอายเขากล้องเด้ โอ้
เห็นปะ เห็นไหมครับ
แม่นเห็น
เอาแสงแดดที่นั่น ใกล้ปะ
ได้อยู่เห็นเบิดโตเลย
ครับครับครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ สิมารีวิววัดป่าภูย่านางของเฮาครับ อันดับแรกสิพาไปเบิ่งสระน้ำเนาะ พาไปเบิ่งสระน้ำพี่น้อง มาไปเบิ่งนำกันสระอโนดาต
<laughs> สาไม้น้ำเขียวอึมครึมเป็นตาเบิ่งงาม
มื้อนี้ มี ครูบาเป้เนาะ เป็นผู้ สร้างภาพให้ เห็นไหมครับ
โอเค
อย่าตก อย่าตกนะครับอย่าตกนะ
<laughs> เกลี้ยงคลูคลูเด้
โอ้ตัวน้ำคืองามครับสิเนี่ย น้ำสาครับนี่สาอโนดาตของวัดป่าภูย่านางเนาะ
สุดยอดเลย สาไม้
ต่อมานี่ก็สิมีต้นไม้ต้นไร ปลูกไว้หลายอันครับ ตามมาเรื่อยๆครับตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆ เห็นแท้วันนี้โอ้ยป้ามีป่า
คักคัก
คือว่าบ่ได้ปล่อยป่าก็มีป่าวันนี้
ธรรมชาติเด้
ว่าป่ามันมาได้จังได
มันมีธรรมชาติมันเด้
โอ้กบบ่แม่นปลาปลาถูกกบน้อยหลายแท้พี่น้อง ฟาดฟาดฟาด เบิ่งครับนี่คือ สระนะครับเต็มไปด้วยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของกบของเขียด ของอึ่ง
<laughs>
ให้อันหลายแนวครับเก็บไว้เป็น สถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ว่างๆถ้าเกิดว่า บ่มีน้ำกินน้ำใช้ให้อยาก